ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงฟุตบอลทีมชาตินะฮะให้มองไปที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนยุโรปโครเอเชียนะฮะจะเปิดบ้านพบกับทางด้านของเช็กคู่นี้เจอการงามในเกม 2 เกมล่าสุดเนี่ยจบลงด้วยผลเสมอครับเจอกันในยูโรเนี่ยในปี 2021 ที่ผ่านมา เนี่ยโครเอเชียเพิ่งลงเล่นเกมแรกในรอบคัดเลือกนี้ครับแล้วก็โชว์ฟอร์มโหดด้วยการถล่มทางด้านยิบลอต้ามา 7-0นะฮะส่วนฟอร์มก่อนหน้านี้โครเอเชียในเนชั่นลีกก็ไม่ได้ดีครับนะฮะก็ตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายไป แต่จุดเด่นของโครเอเชียแน่นอนครับคือเกมในบ้านที่ค่อนข้างแข็งแกร่งครับ10 เกมหลังในบ้านนะครับพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นและที่สำคัญนะฮะไม่ว่าจะหลังกลางหน้านะฮะตัวประสบการณ์โครเอเชียเนี่ยแน่นปักครับส่วนทางด้านของทีมเยือนนะฮะอย่างสาธารณรัฐเช็กนะครับพวกเขาก็ในช่วง 3 เกมในรอบคัดเลือกเนี่ยพวกเขาเก็บ 9 แต้มเต็มแล้วก็ชนะรวดมาได้แต่เนี่ยที่สำคัญคือเช็กเนี่ยเจอทีมที่อ่อนกว่ามาตรฐานของตัวเองเนี่ยแล้ววันนี้คือบททดสอบสำคัญของเช็กครับเพราะว่าต้องเจอของแข็งอย่างโครเอเชียงานนี้ครับนะโครเอเชียบีบบังคับต้องเก็บ 3 แต้มครับพอเพิ่งเล่นเกมรอบคัดเลือกนี่คือเกมที่ 2 ของเขาฉะนั้นคู่นี้ครับให้มองหน้าบ้านที่โครเอเชียครับน่าจะเบียดเอาชนะทีมชาติเช็กไปได้1ตัวเน้นวันนี้ครับให้มองไว้ที่โครเอเชีย